วันนี้มาออกเสียงคำที่เป็นพหูพจน์ของคำว่า man กับ woman กันนะครับ มาดูคำแรกก่อนเลยครับพหูพจน์ของคำว่า man ก็คือคำที่สะกดด้วย men ออกเสียงว่า men ความหมายโดยทั่วไปของ men ก็คือผู้ชายหลายคนหรือมนุษย์หรือคน ยกตัวอย่างเช่น All men must die มนุษย์ทุกคนต้องตาย There are two men waiting for you in the room. มีผู้ชายสองคนกำลังรอคุณอยู่ในห้องคำว่า men ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการออกเสียง แต่ว่าคำที่เป็นพหูพจน์ของคำว่า woman ตัวนี้สะกดด้วย women. คำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่า women แต่ออกเสียงว่า women ออกเสียงด้วยสระอิทั้งคู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น There are no girls here. There are only women. ไม่มีพวกเด็กสาวที่นี่ มีแต่พวกผู้หญิง Women have many topics to discuss when they meet each other. พวกผู้หญิงเนี่ยมีเรื่องมากมายเลยที่ต้องคุยกัน เมื่อตอนที่พวกหล่อนเจอกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ